สวัสดีครับทุกคน เดือนแห่งความรักแบบนี้ทาง Hopeful ก็ขอส่งความปรารถนาดีๆ และความรักให้กับทุกๆท่านนะครับ ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขได้ทั้งนั้น เช่น ความรักกับแฟน กับครอบครัว หรือกับเพื่อนๆครับ ที่ Hopeful เนี่ยพวกเราเชื่อว่าความรักและการแบ่งปัน เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกับที่เราตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อสุขภาพของทุกๆคนนะครับ การแบ่งปันเนี่ยก็เหมือนเป็นการแสดงความรักอีกแบบหนึ่งทาง Hopeful ก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม และแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้นะครับ Hopeful ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆ ในวันวาเลนไทน์นี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงและมีรอยยิ้มกันทุกๆวันเลยนะครับ
โฮปฟูลให้คุณได้มากกว่าสุขภาพ